พวกเราก็
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow a Garden กันนะ
เย้
ตอนนี้คือเอเลนก็มาเล่นกับพวกเรานะทุกคนครับแต่ว่าเอเลนไม่สามารถพูดได้นะเพราะว่าเสียงเอเลนนั้นยังขี้เหร่อยู่นะครับ
แค่หน้าตาก็ขี้เหร่พอแล้วอันนี้เสียงอีกอย่างแย่เลยเอเลี่ยน
แต่รู้ไหมทุกคนเอเลนมีพลังวิเศษนะสามารถสื่อสารทางจิตได้ทุกคนสามารถรู้ได้ว่าเอเลนพูดอะไรโดยที่ไม่ต้องพูด
ว้าย
อาจัดดิเอเลนอาจัดเลยพูดเลย
โอ้ยฉันได้ยินแล้วเอเลี่ยนบอกว่าฉันเป็นเกย์อ่ะเจ้ากบ
<laughs> โอ้ยดูมองหน้าเลยมองหน้าเลยฉลามดู
เฮ้ย เอาฉันเข้าใจผิดแล้วเนี่ยโอ้นึกว่าเข้าใจถูกซะอีก
อ๋อ เอเลี่ยนจะเดินมาบอกนายว่าถูกแล้วจะพูดแบบนั้นแหละ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเอเลี่ยนเดินมาข้างหลังฉันด้วยอย่านะเอเลี่ยนนายคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห วันนี้คอนเทนต์ของพวกเรานะครับก็คือเราจะทำการนะครับไปขโมยพวกผลไม้ในสวนของคนอื่นและเอามาขายและหลังจากนั้นจะมาแข่งกันว่าใครจะได้เงินจากการขโมยเนี่ยมากที่สุดนะเว้ย
แสดงว่าเราต้องแยกกันหาใช่ไหมเนี่ย
ใช่เราแยกเล่นกันวันนี้มีเวลาจำกัดคือหนึ่งชั่วโมงนะครับผมและหลังจากนั้นจะมาขายผักที่เราขโมยกัน
ไปกันเลยดีกว่าไฟ
อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะไปกันเลยทุกคน let's go ยูฮูสรุปเอเลี่ยนบอกว่าเป็นเกย์จริงไหมเนี่ย อ๋อจริงใช่ไหมฉันรู้แล้วเอเลี่ยนโอเคเดี๋ยวผมมาเริ่มจับเวลาเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟอื่นแล้วจับเวลาเลยนะฉลามเริ่มโอเคหนึ่งชั่วโมงนะครับ ลืมบอกไปนะฉลามนะเดี๋ยวนี้เขาจะมี item ที่สามารถกันคนขโมยได้ด้วยนะเว้ยต้องระวังนะเราจะเสีย Robux ฟรี
ไม่ได้อะไรเลยแถมเสีย Robux ฟรีด้วย
ใช่นี่เดี๋ยวพามาดูก่อนนี่เลย Favorite ทู นะครับจะกันขโมยได้นะครับสามารถใช้ได้ยี่สิบครั้ง
อันตรายต่อ Robux ของพวกเราจริงๆ
ไหนดูซิว่าตอนนี้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมนั้นมีแค่ สี่จุดสาม billion เท่านั้นน่ะแต่เดี๋ยวแวะไปดูกันละกันว่ามีผักที่น่าขโมยไหมพริกนี้ไม่น่าจะคุ้มกับการขโมยเท่าไหร่ไอ้นี่เป็นถั่วนะครับมันเป็นสีรุ้งๆแบบนี้ด้วยลองขโมยดูละกันดูซิว่าคนนี้เขาจะป้องกันผักเขาไว้ไหม ไหนดูซิไอ้ขโมยได้ยูฮู
เออ
เอาล่ะมาดูซิว่ามันราคาเท่าไหร่ฉลามได้ลองไปดูเผื่อนายมีของดี
อันไหนดีเลยเนี่ยไม่รู้สักอันเลยอ่ะ
ราคาอยู่ที่เจ็ดล้านไอ้ฉันได้เจ็ดล้านแรกแล้วโอเคเยี่ยมเจ็ดล้านกับสามเจ็ด
อื
Robux นี่คุ้มไหมทุกคนลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ
ม ส่วนฉันจะเอาไผ่เซเบอร์ที่สูงเท่าที่สุดเท่าที่เคยเห็นละกัน
ผมลองขโมยอันนี้มานี่ราคาดีไหมฉลามเช็คราคาอย่าเผลอขายนะว่าอย่าเผลอขาย
เช็คราคาเลย How much ล้านเจ็ดแสนเฉยๆเองอ่ะ
อันนี้ของฉันล้านเก้าว่ะโอ้ยเขาหนีไปแล้ว no แล้วคือตอนนี้ฉันอันดับหนึ่งของเซิร์ฟโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟละกันเซิร์ฟนี้ไม่มีคนเทพแล้วสวัสดีครับมีผักที่มันน่าสนใจไหมครับฉลามจะเจออะไรไม่รู้ส่องแสงอะยังสวยเลยแก้วมังกรส่องแสงเหรอดูซิ
ตอนนี้ฉันเจอต้นอะไรไม่รู้สีม่วงๆแล้วแบบเหมือนเป็นยานอวกาศเอเลี่ยนเลยอ่ะ
ว้าวขโมยมาเลยขโมยมาเลยอันนี้คือผมได้มาไปดูราคาดีกว่าดูสวยมากนะครับ ล่ะอุ้ยสิบสี่ล้านแพงสุดตั้งแต่ขโมยมา ว้าว
เออ เฮ้ยแล้วเกมนี้รู้สึกว่าอัปเดตไปเนี่ยที่ชี้แล้วจะเห็นว่าติดสถานะอะไรด้วยอ่ะเจ้ากบ
เออนอกเวลาเราชี้ที่ผลไม้อ่ะ
ฉันจะขโมยอันนี้เลยติดถึงสี่สถานะเลย
และในตอนที่เราเล่นในอีกสามชั่วโมงมันจะอัปเดตใหม่ด้วยนะครับเราเล่นก่อนนะครับ
How much ครับอันนี้ โอ้ยเหมือนเห็นผ่านๆแต่น่าจะประมาณร้อยสามสิบห้าล้าน
เฮ้ย โอ้โหขนาดนั้นเลยล่ะฉลามอย่างนี้นายนำฉันอะไรดิของฉันยังแบบไม่มีอันไหนร้อยล้านเลยอะ
เขาหนีจะไปแล้วฉันกำลังจะมาดูสวนเขาอีกรอบหนึ่งเลย
แต่ที่เราขโมยมานี่ยังไม่มีใครใช้ favorite tool นะอย่างนี้ก็แบบสบายบือสะดือโบเลยดิขโมยแบบบือบือโบโบหวัดดีน้องสาวขอมาเยี่ยมสวนเนี่ยนะสัญญาว่าจะไม่ขโมยแค่จะหยิบโดยไม่ได้รับอนุญาตแค่นั้นเอง
เอ๋ ย
นี่ rainbow ครับลองไอ้นี่ดูของ rainbow จะแพงไหมฮะขอโทษนะแค่หยิบโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ว่าไม่ได้เรียกว่าขโมยนะบ้านฉันน่ะ
เรียกคนที่จะขโมยเพิ่งเห็นเขาพิมพ์บอกจะด้วยว่าเอ้ยขโมยทำไมอะไรแบบนั้นน่ะ
เอาขโมยไปขายสิครับ <laughs>
และฉันก็ขโมยอีกรอบหนึ่งเลยเฮ้ย
เราเล่นแบบนี้มันเหมือนไม่ใช่เกม Grow a Garden นะน่าจะเป็นขโมย The Garden
โกรอาโจร
ผลไม้ดูออร่ามีนะแต่มันดูธรรมดาไปอ่ะไม่ได้ดูแพงมากนะครับ
ฉันว่านายต้องเช็คว่าติดสถานะเยอะหรือเปล่าสักสามหรือสี่ขึ้นฉันว่ากำลังดีเลยนะโอ้ยเซิร์ฟฉันอยู่นี่สูงสุดอยู่ที่เจ็ดสิบสี่บี
โอ้ยเจ็ดสี่เป็นเล่นว้าว
ขอมาดูหน่อยนะไม่ได้มาทำอะไรหรอกแค่มาดูเฉยๆพอดีสงสัยว่าเจ็ดสิบสี่บิลลี่นี่มันรวยขนาดไหนอะนะ
บิลลี่เลยนะเฮ้ย กูจะเจออะไรไม่รู้โคโคนาโคตรใหญ่เลยอะมีน้องสาวเดินมาผมไม่ได้จะขโมยนะครับเหมือนเดิมผมหยิบโดยไม่ได้รับอนุญาตอ่าเรียบร้อย
<laughs>
ขอบคุณมากนะฮะสำหรับเอ่ออันนี้นะครับใหญ่ๆหูใหญ่จริงว้าว
โอ้
อ้าว
ย
แล้วเขาก็ออกไปเลยนะฮะ
แล้วฉันก็ขโมยเขาเลยไงต้นถั่วด้วยฉันไปดูมาแล้วต้นถั่วเนี่ยแพงสุดที่สุดเลยอะเนี่ย
อ๋อแพงสุดที่สุดอุ้ยอ้าวคนนี้ก็ออกเหมือนกันกำลังจะมาขโมยเลยเดี๋ยวนี้ละกันนะฮะสีทอง
เอ้ยบวกอีกหกสิบสองล้านว้า
หมายถึงว่าอันหนึ่งหกสิบสองล้านอะนะ
ใช่ star fruit นี่อะไรไม่รู้แต่ว่ามันได้หกสิบสองล้านนะเจ้ากบ
ไหนเรามาดูดิว่าเห็ดนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ โอ้ยี่สิบสองล้านก็ถือว่าโอเคอยู่มีหลายเห็ดนะครับที่ผมขโมยมาเมื่อกี้อันนี้ล่ะดูยาวๆน่าจะมีคุณค่า โอ้ล้านกว่าเองอันนี้ล่ะครับสีทองเป็นโกมูนโกล เวลาตอนนี้ฉลามนะยังเหลือเยอะนะคะให้เราได้ขโมยนะมาดูซิว่า Robux เราจะหมดเท่าไหร่วันนี้
หมดเท่าไหร่ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเราได้ตังค์คืนเท่าไหร่เจ้ากบ
อ่าแอปเปิลสีแดงไม่น่าแพงนะคะพวกแอปเปิลพวกอะไรพวกเนี้ยเราต้องดูด้วยว่าไอ้ผลไม้ที่เราขโมยมันแพงไหมอุ้ยนี่มันใหญ่ปะเนี่ย
ใช่
ขโมยเลยละกันมันดูใหญ่มากเลยนะครับฉันอยากจะเอาวันนี้อ่ะอ้าวเขาหนีอีกแล้วโอ้โหขโมยไม่ทัน อันนี้มันชิ้นใหญ่มากเลยพ่อค้าครับนี่ทับตัวพ่อค้าแล้วดูซิว่าราคาเท่าไหร่ขอทราบราคาหน่อยพ่อค้าห้าสิบเจ็ดล้านว้าววู้ฮู้
เออไปขโมยเห็ดอันนี้ได้มาต้นใหญ่ด้วยโอ้ย ดูราคาหน่อยดิสักกี่หมื่นล้านเนี่ยอันเนี้ย
สองร้อยมาจะหาให้
ว้ายสามร้อยยี่สิบแปดล้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้า
ว้าว
ว เหมือนเขาเดินมาบ่นใช่ไหมหนีออกจากเซิร์ฟมาเลยไม่อยู่แล้ว
ช่ำชองในการเป็นโจรมาก <laughs>
<laughs>
อ้าวฉลามนายมาอยู่สวนเดียวกับฉันเนี่ยมาขโมยที่เดียวกันแหละเนี่ยเดี๋ยวต้องให้พวกต้นเห็ดเนี่ยฉันจะขโมยเยอะๆเพราะมันแพงอยู่อ๋อเจ้าของสวนก็ยืนดูสวนอยู่นะฮะดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่ามีคนขโมยอยู่ <laughs> โอ้ยแพงมะเนี่ยต้นเนี่ยเป็นต้น candy นะครับแล้วก็มีฟ้าผ่ามี frozen มีอะไรด้วยอ่ะน่าจะแพงอ่ะขโมยเลย
โอ้ย candy กิจกรรมที่นี่เจ้ากบน่าจะแพงมากเลยนะ
เออนี่มีต้นนี้ด้วยนะฮะ
ฉันอยากขโมย candy บ้างจังเลยน่าจะแพงน่าดูเลยอ่ะ
ต้นทำไมมันใหญ่ขนาดนี้แล้วสถานะเยอะด้วยอ่ะเขาล็อกป้าเขาล็อกป้าเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องลองขโมยดูอันใหญ่ต้องหายไปเมื่อไหร่จะถูกซื้ออันใหญ่เนี่ย
โอ้ย เก็บไม่ถูกอะ
เออจะมีปัญหาเรื่องการเก็บผลไม้ นี่ เออเรียบร้อยได้มาแล้วเว้ย
เออ
แล้วดู ไอ้ที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือข้างล่างคือที่ผมขโมยนะครับ <laughs>
พวกเรานี่มันจอมโจร
เออจอมโจรนะจอมโจรคิดนะครับคิดขโมยนะเราจะมาเล่นปลูกผักเพื่ออะไรนะฮะในเมื่อเราขโมยกันได้
ใช่นี่ไม่ใช่เกมปลูกผักทุกคนแต่เป็นเกมขโมยต่างหาก
เดี๋ยวผมลองมาถามราคานี่หน่อยละกันเป็นผล candy นะครับเนี่ยนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่วะเลขเท่าไหร่วะน่ะ
นี่เยอะจนนับไม่ได้แล้วเนี่ย
หมื่นล้านหรอหรือพันล้าน
โอ้ย
พวกนายดูภาพใน Discord ฉันจะส่งให้แล้วดูใน Discord เลย
เก้าหมื่นสองพันล้าน
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยผมรวยแล้วผมรวยแล้วผมรวย
นี่นายไปเก็บอะไรมาเนี่ย
โอ้แม่เจ้า อะไรกันน่ะเจ้าของสวนออกไปเลยนะครับ
ฉันเป็นเจ้าของสวนฉันก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ยจู่ๆโดนขโมยของแพงอ่ะ
อย่าว่าผมเลยนะทุกคนนะคลิปนี้นะเราเอาสนุกนะครับ คือสนุกอยู่คนเดียว <laughs> วิธีเล่น Grow a Garden ที่ถูกต้องต้องแบบนี้แหละแล้วเรายังไม่รู้ด้วยนะตอนนี้ว่าเอเลี่ยนนั้นน่ะขโมยไม่ได้กี่บาทแล้วเพราะว่าเอเลี่ยนไม่มีจอให้ดูนะครับทุกคนฉลามมาช่วยขโมยส่วนนี้มาอ้าวเฮ้ย
อ้าว
เดี๋ยวขโมยแตงโมใหญ่นี่ละกันนะเอาไปฝากพี่เต้นะครับโอเคขโมยละ
อะไรมองฉันทำไมเนี่ยฉันไม่ได้จะมาขโมยของซะหน่อยปะโถเดินตามติดเป็นวิญญาณเลยเจ้าของสวน
นี่คือคำพูดของคนที่ขโมยมาแล้วหลายอัน
โอ้ยเขายกของให้ฉันเลยโอ้โห ขอบคุณมากนะ
หรือว่าเขาอาจจะให้นายเพราะเขาไม่อยากให้นายขโมยของเขาหรือเปล่าเป็นการให้น้ำใจ
น้ำใจหรือจะสู้น้ำตังเอ้ยขโมยเลย
เออคนนี้เขาแบบว่าเขาเก็บผักตัวเองเพื่อการใช้ขโมยเว้ย เว้ยนี่คือเจอมากสุดตั้งแต่เล่นมาเลยเนี่ยสิบสาม billion อย่างนั้นเหรอรวยเหรอรวยก็แบ่งกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวช่วยใช้ตังค์ไม่ต้องห่วง
อู้แต่ฟาร์มเขาเหมือนแบบฟาร์มประหยัดมากเลยอ่ะมันมีแต่ bamboo อ่ะทุกคนผลพวกต้นขนมหวานไม่มีเลย moon melon นะเอามาก่อนขโมยไว้ก่อนพ่อสอนไว้ไม่รู้ราคาที่แท้จริงหรอกแต่อยากจะขโมยอู้นี่นี่สีนี้ อ้าวหนีเลยโอ้โหอดเลย no โอ้โหแล้วนี่คือต้นมะพร้าวใช่ไหมเนี่ยผมถามหน่อยว่าถ้าจะไปเก็บผลด้านบนนั้นต้องบินไปได้ไงวะมันสูงจังเลยสูงมากสูงเกินมนุษย์มนา
นั่นแหละคือเหตุผลที่ไม่มีใครขโมยเจ้ากบ
เพิ่งเคยเห็นองุ่นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนขอดูหน่อยนะเพื่อนแล้วก็ขอเอาหน่อยละกัน อยากได้มาครอบครองด้านล่างนี่คือก็เป็นองุ่นเหรอเนี่ยที่มันฝังดิน ออกอีกแล้วนะฮะ <laughs> สิ่งที่เราเจอบ่อยๆนะครับในการเล่นตอนขโมยขโมยในละการสีสวยมากนะครับแสงจ้าชอบ อืม
ในเมื่อเขาให้ของฉันมาเนี่ยฉันจะไม่ขโมยสวนของเขาละกันนะ
อุ้ย โจรกลับใจว่ะ
ไปขโมยของคนอื่นต่อละกัน
<laughs>
ฉันเจออะไรไม่รู้เป็นโลกสีแดงอ่ะ
เหมือนกันเลยอะโลกสีแดงเหมือนกันโลกอะไรอะ อยากขโมยทั้งหมดได้เลยเดี๋ยวพี่เหลือไว้ให้หนึ่งอันในสวน ห้า สี่
สี่สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์
เดี๋ยวมาดูเงินในเรื่องนะว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่เราจะดูจับตาดูไว้นะฮะจะเป็นหลัก บี หรือเปล่าหรือหลักอะไร เฮ้ยสิบเก้าจุดสี่
ว้าย
billion นะครับเย
โอ้โห
้ นั่นแหละโดนครับยอดเงินนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะอาฉลามตาในดูซิว่าฉลามจะมีเงินเท่าไหร่การขายของฉลามนั้น
เซลหมดเล
ดูซิจะมากกว่าเอเลี่ยนหรือว่าจะน้อยกว่าฮะอาฉลาม
ย
สามจุดห้า billion เองเหรอ
สัมผัสได้ไอ้เรียกกำลังด่าใช่ไหมกระจอกกระจอก
<laughs> ส่วนตัวชนะมีไฮไลท์อยู่ที่แบบได้มา เก้าหมื่น ล้านมาดูซิว่าจะได้เท่าไหร่กับการขายเตรียมตัวอะไรพวกนาย
โอ้
ดูเงินนะดูเงินด้านซ้ายไปนะทุกคนครับจะมีกี่ตัวเลขนะฮะจากร้อยกว่าล้าน
ย
โอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ย
ว้า ยโอ้ยแสนล้านได้อ่ะโอ้
โอ้ย
ย
ร้อยสิบห้า billion ครับของผมมากสุดนะครับแต่ดูๆแล้วนะมันไม่น่าจะคุ้มกับการที่เราเสียโลสบักรอบละสามสิบเจ็ดเพื่อไปขโมยมันเนาะไม่น่าคุ้มใช่ไหมฉลามรู้ไหมฉันขโมยไปกี่รอบฉันไปนำมาเมื่อกี้
น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบละมั้งไม่น่าเกินนี้อ่ะเจ้ากบ
เก้าสิบรอบ <laughs> คือเสียเงินไปใน สามพันสามร้อยสามสิบ Robux แลกกับเงินที่ฉันได้มาในเกมนั่นแหละที่ให้ดูอ่ะ
ส่วนฉันเสียไปแค่ประมาณเจ็ดร้อยกว่า Robux เองนะเฟ้ย
นี่ฉันขโมยเพลินไปเหรอเนี่ยมีฉันคนเดียวที่เพลินเหรอเนี่ย
กบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลามก กบเลี่ยนหลามไม่ใช่กบหลามเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่หลามกบเลี่ยนกบเลี่ยนหลามไม่ใช่เลี่ยนหลามกบแต่เป็นกบเลี่ยนหลามกบเลี่ยนหลาม